สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มากินเอาผักสลัดมาฝากสาวอ้น
เบิ่งแน่พี่น้องเอาผักสลัดมาฝากกับบักหลวงบักหลายได้ผักสลัด เอามาบักหลายที่ได้แบ่งสาวน้อยให้ละกินปลูกเองบ่นี่
เออนี่นะคะ
ว้าปลูกได้งามขนาด ว่าแล้วทหารเขาปลูกแต่ผักกันเลยเนาะ
ปลูกรวมปลูกนำกัน
ผักรวมเนาะขอบมกขอบใจหลายๆ <laughs> เป็ดตอนนั้นกับป้าตุ้ยอีหลีได้เป็ดเจ้าน่ะ
เออนั่นเอง
เออเสียดายบ่ได้มากินนำ
มันหนาวนี่แล้วก็ไปหานำหาน้องนี่มันก็
เออ
มันมาไปนำหา
เอาขอบมกขอบใจหลายๆ
ช่อง
ฝากช่องหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
สายลมถิ่นเซโนเด้อพี่น้องเด้อ
สายลมถิ่นเซโนเพิ่นเฮ็ดคลิปเด้อจ้า
เฮ็ดคลิปอยู่แต่ยังบ่ทันหลายไปพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดและอันเฮ็ดได้หลายนาทีแหน่นี่เฮ็ดสั่นโพด
ไม่จะได้ไปได้นะก็ลองเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยก็เลย
เฮ็ดสั่นหลายพี่น้อง FC ก็อยากเบิ่งยาวๆหั่นแหละเฮ็ดยาวๆกว่านี้แน่เพราะว่ามันสั่นโพดอันที่2-3 นาทีเอ้าเบิ่งน้อยเดียวเบิดแหละพอเบิ่งกำลังไปเนี่ยเอ้าเบิดแหละน้อยโพด
กำลังเบิ่งเพลินเนาะกำลังมาปรับปรุงหั้นนะกำลังเฮียนเฮ็ดแน่พี่น้องเอ้ยกำลัง
บ้านเดียวกันนี่แหละพี่น้องซ่องเพิ่นก็สายลมถิ่นเซโนเด้อเพียงเด้อฝากกดไลค์กดติดตามทาง YouTube เพิ่นให้เด้อจ้าเด้อ
ตั้งส่งเนาะ
คืองาม
ตอนนี้สาวอ้นก็
ขอบใจหลายๆเด้อ
แบ่งผักมาให้สาวหน่อยเลยพี่น้อง
เขาคลิปนั้น
สายลมถิ่นเซโน
เอามาเข้ามาเข้า
โอ้ยขอบ
ผักนี่มีแต่ผัก
บ่าวจิต
ขอบใจงาม
เพิ่นเอาผักมาให้เลยพี่น้อง
จับเคียงๆดีกว่ากองหาพี่น้อง
ธรรมชาติเลยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีจ้าพี่น้อง
เขาก็ปลูกได้งามมาดีเนาะเนาะ
งามมาเลย
ผักปลูกได้อันตลาด
เฮ็ดนาปลา
เห็ดยำเห็ดยำสลัด
ยำสลัดไป
สิออกมาเฮือน
เฮ็ด
ยำสลัดเนาะเออ
สลัดเฮ็ดแบบนี้
คำสั้นบ่ต้อง
เมนู
แบ่งยาดอกเฮ็ดยำสลัดเลย
เห็ดยำสลัดเลย
เออบ่ต้องแบ่งกันอย่าพี่น้องไว้เสียดยำสลัดสู่กันกิน
ไม่น่าไปเสร็จยำสลัดเลย
ยำสลัดลาว
เออคอยสิไปซื้อดอกหมักตอกหมักแตงน่ะหมักแตงกับไข่สิ้น
หมูฝอยเออ
มีบ่หมูอยู่ตู้น่ะ
หมูบด
มีปลาหมู
เออนั่นแหละพอแล้วซะเขาสิซื้อแต่
2-3โล
นาว
หมักเล่นหมักแตงหมักนาวเนาะ
เออ
โอเคหอม
แล้วก็
หอมแดงไข่บ่
วายูเนต
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่ก็มีอยู่
วายูเน็ต
เออแล้วก็ยำสลัดมันคู่กัน
มายองเน็ต
มื้อแรงไปสิถ่ายคลิป
มากินน้ำเด้อค่ะ
ลง
มากินน้ำเด้อเบาสายลม
มันแม่นว่า
บ่าวสายลม
มันหนาวเลยหนาว
เบาสายลมจะพี่น้องเด้อ
ใส่ลม
บ่าวจิตบ่าวจิต
บ่แล้วสื่อซ่องแล้วเขาก็
เพราะว่าอัน
ซ่องแล้ว
แบ่งไว้กินตำของตำหมูนี่ค่ะ
เออกับเอาไว้นั่นแหละมันจะแบ่งไว้
เอาไว้คือเก่าโอ้ยว่าสิแบ่งบ่ได้แบ่งเอาไว้สิไว้คือเก่า
เสร็จยำสลัดตัดสินใจใหม่แล้ว
แรงบ่
มื้อแลงกับมื้อแลงนี่แล้ว
เออ มื้อแลงเลย บ่าวพงขนส่งก็ว่าสิมาแวะ
อันนี้
ไอ้พงบ่
พ่อพงขนส่งอีกเด้อพี่น้องจ้า เพิ่นก็ซื้อข้าวจี่มาฝาก
แต่เช้าๆ แต่เดิกๆ
เฮ็ดคลิปแล้ว
ขอบมกขอบใจหลายๆ พ่อพงขนส่ง เอาเมี้ยนคือเก่า
เอาเมี้ยนคือเก่าจ้ะพี่น้อง
อ้าว ซั่นบ่ได้ปันบัดนี้
บ่ได้ปันเนาะ
ตาแดงหน่อยเนาะ
เป็นเอาพงเป็นส่งขึ้นบ่
เพราะว่า
ไว้ดีนะซั่น
ดีแล้ว ดีแล้ว ดีบางไหนเด้
พอสิเฮ็ดส้ม
ตอนนี้ตาอ้นก็สิเฮ็ดแจ่วหม่องๆ เด้อพี่น้อง เพิ่นใส่หมากเผ็ดลงไป ใส่กระเทียมหมากเผ็ดพี่น้อง แซ่บๆ ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้อง
สองบ่วงพู้นแหละพี่น้อง เอาเกลือดอน แป้งนัว สากอยู่ใส่แล้วกัน
ใส่แป้งนัวพี่น้อง
ชวนบ่าวจิตกินส้มกันเลยพี่น้อง
ลองผักสลัดมาให้เนาะมื้อเนาะ
เฮ็ดแจ่วได้กินส้มนำกันก่อน
มาถ่ายนำกัน
แล้วแล้วทางนี้เลย ไปๆ เฮาออกไปกินได้บัดนี้
กินแล้วนะ กินแล้วนะ
กินอยู่นอก
ติดต่ออยู่เลยพี่น้อง
เพิ่นก็ใส่ปลาแดกเรียบร้อยเด้อพี่น้อง
สองกล้องเอาไว้
สองกล้องนะ
มักแค่นี้ได้ กรอบๆ ไปได้
ออกไปเลยนอนเอามาใส่เสื้อบ่
เอาไม่รู้อะ เอาเลย
มา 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 มา
คนอยู่ทางที่
ส้มม่วง
มาเลยจ้าพี่น้อง กินส้มหมากม่วง
สบายดีพี่น้อง โอ้ เพิ่นกินแจ่วทั้งเค็ม
พากินส้มเลย
ยับเข้ามาเด่น ยับเข้ามาใกล้ๆ โอ้ย ลุงชาวอ้น
ลุง
เอากะลุงเลยเนาะ
แม่นเลย
ลุงเจ้า ลุงเจ้า เบิดสองเลย
ลุงเด้ ทางข่อยเอิ้นลุงเด้ บ่ได้เอิ้นอาวเด้
เอาแบบบ่พลาด เอา บ่โต
บ่แม่นอาวนี่ลุงเป็นอ้ายเด้
เป็นอ้าย
เป็นน้อง
มาแต่ไกลเนาะ มาแต่ไกล มาเพื่อแต่สวรรค์พี่น้อง
เอาเลยแม่ จักเลยแม่ จักเลยแม่
มา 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 กรอบๆ เนาะ ลิงในห้องเจ็บเจ็บ
ไม่ใส่
พูดแล้ว
มาเด้อพี่น้องสุขุมทุกคน แจ่วเขาก็เห็นน้อยๆเดียวเนาะ
เอาดีแล้วนะครับ
ดีแล้วนี่
เนาะต้นลม บ่าวสายลม
สายลม สายลมถิ่นเชโนเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตาม
บ่าวสายลมมันคล่องปากดีนะพี่น้อง ชื่อเพิ่นนะ อันนั้นชื่อจิตเนาะ ชื่อเพิ่นเนาะ หากเห็นชื่อช่องเพิ่นว่าสายลม แม่น้อยก็เลยฮ้องบ่าวสายลมพี่น้อง
บ่าวสายลม
ฮ้องไปตามอันช่องเพิ่นเลยซะ ม่วนจะได้เนาะ บ่าวสายลมกันเนาะ โดยเหรอ
พอมันตั้งก็น้ำลม ต้องมีลมมาเนี่ย มันตั้ง มันสิมา ยามหนาวนะ
ยามหนาว
มาตั้งหน้าหนาวเนาะ
ก็เพิ่นถ่ายคลิป
เพิ่นบ่ค่อยถ่ายคลิป
ถ้าเบิ่งดูคลิปก่อน
ครับเรียก
ฉันจะสองสามคลิปเนาะ
คงจะถ่ายกันก็
ถ่ายหลาย
เอาแม่
เอาแม่
เอาได้เจ๊กินเบียร์มันตัดตรงหมอง
ยังเจ๊อยู่เลย
ยันมัน
กินให้เมา เมาโนดบ่
อย่าฮ้องเจ๊
เอิ้นเจ้า
เออ เอื้อยก็ได้ เห็นว่าก็ได้ ฮ้องเจ๊ ฮ้องเจ้า
เจ๊แล้ว
กินบ่เป็น
กินส้มพี่น้องเอ้ย กับ
มา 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 พี่น้อง
สาวอ้นกับแม่น้อย
น้อย
ผักขนาดมาแม่อัน
กรอบเนาะ
น่ะ
เอาไหมมา
ได้มีโอกาสดีมาเพิ่นมื้อนี้พี่น้อง เลยว่ามาอัดคลิปเลย อยู่บ่อนนั้น บ่ได้มีโอกาส
ส้มนะจ๊ะพี่น้อง
หลายพี่น้อง
ทางหน้าบ่
ทางหน้าเด้ คืออันทางหน้า ทางเข้าเฮือนนั่นแหละ เห็นบ่เป็นไม้ ไม้เป็นดิน
จอดเฮาเล็กแต่ละเอามายิงเขา
เออ แม่น แม่นน่ะล่ะ ป้า เหล็กแพงเลย
เอาตัวน้ำกับแพงแหละ
90 พัน
ตัวบางกับนี้
ได้แต่สี่โตพอว่ะ มีงบส่ำนั้น
ทาสีใส่
ทาสีใสว่าอะไรกันแม่นแหละ
เจ้าก็แซ่บ
ไม้สำเร็จบ่ ไม้หยัง
แซ่บ
ไม้สำเร็จ
ไม้สำเร็จคือหน้าบ้านอะไร
ยังก็บ่แตก
ไม้สละ
น้ำลายแตก
บ่แล้ว
อ้าว ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม้แท้ๆ แล้วบ่
ไม้กระแทกก็ไม้ของเธอ ไม้สำเร็จ
พวกว่าสิเอิ้นเจ้ากิน
ไม้แท้ๆ นะ
นี่ มื้อนี้มาพอดี
พอดีเลยเนาะ แทนหาแล้วยังเจ้าบ่ได้อยู่เลย
อยู่สิไปทางไหน
สิไป
ใส่เรือนนี่แหละ
พออยู่เรือนอยู่สิไปใส่
แทนหาสักวันอยู่บ่ว่าเสียภาพเป็นตอน พอดีแล้วเรียกแน่
น้ำสลัดเนาะ เฮามื้อแลง
พอพงสิมาปะ ก็สิมาเล่นมาปะ
รถสิมาบ่มื้อแลง
เพิ่นแล้วเพิ่นสิมา
แต่เราไว้ก็ไปเรากินกันเผื่อแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวข่อยสิซื้อไข่
ว่าเดี๋ยวกูคิดบ่หมู
เอาแล้วกินดีแล้วไว้
มาเด้อมื้อแลงเด้อ
เมาอยู่
ไปกินเด้อ มันบ่หนาวแฮงจริงเลย
บ่หนาวแฮงปานใดดอก
ไคแน่เนาะ
มันยังเริ่มฮ้อนแน่ ฮ้อนแล้ว เมื่อคืนนี่ป้า
บ้านนี่ โอ้ย
คืนจะออกเริ่ม
เมื่อคืนนี่ไผว่าจังหาคืนนี่
หนาวแฮงนะ โคตรเก่งเลย เขาจนคดอยู่มันหนาวแล้ว ผ้าห่มสองผืน
พื้นเดียวบ่อยู่เนาะ
บ่อยู่
ข่อยจนตุ้มคนละผืน
เสียงกันยาวใส่
คนละผืนรถจิกไปจิกมา
คือกันข่อยกับคน
บ่ตุ้มน้ำกันนะผู้หนึ่งตีพัดลมเข่า
เออแม่มันหนาว
แม่น
ข่อยคือกันข่อยคือเจ้า
มันบ่คือ
เอาไอ้ที่กันก่อนแล้ว
บ่แล้วมันหนาว
ห่มผู้เดียวได้เนาะห่มผู้เดียวเขาจิกไว้จิกไว้
หัวขวบก็ถึงสิได้ข่อยหัวขวบแน่เลยแล้ว
แม่น พื้นเดียวบ่อยู่เลย
เจ้าเจ้ามักนอนกบหัวบ่เจ้า
หนักนะ นอนบ่ต้องเห็นหัวเนี่ยบ่เห็นจังหมดเห็นแต่ผ้าห่มก็ลุ่มอยู่ข่อยนอนนอนในนั้น
เฮาบ่มักกบหัวเลยหายใจยาก
แบบ เป็นพี่น้องกันบ่เป็นลูกหลานกันบ่
ไป
เรามาอยู่
อ๋อร้านข่อยนี่แหละ
เบากุ้งเบากุ้ง
บ่กุ้งบ่
กุ้งเบาลาวน้องอานนท์
ก็ไปจื้อครับ
บ่แพนกับ
ไปแฟนในช่องอาทิตย์นึง
ร้านเคยบ่แพนกับคนอยู่เตี้ย
ช่องนึงนะระวังราชาปลาว่าเป็นบ่บ้านชื่อนี่
ส่วนมากก็มีแต่พี่น้องกันเนาะ
กับพี่น้องเดียวกันนี่เนาะอ้นเนาะ พระลานคือกันนี่กะ
เอาคนพลาดกับ
เอ้าคือของคนพาลานแม่ข่อยคนพาลานบ่แม่นข่อยข่อยนะคนเซโน
เอาบ่กินครับ
ที่ชมบ่ได้แล้วยอมเลย
อืม
ไว้
ไว้ก็เด่น
เป็นตำรวจพลานอยู่ชายหั่นน่ะ
บอก
ไป
ถอยเบิดมีแต่ข่อยแล้วบ่ถอย
10 ปีแล้วเป็น
มีอาการแน่นอนเนาะ มีอาการเลยพี่น้องจ๋าเนอะ
สิมีข่าวดีแล้วชนะ
มีข่าวดีเว้ย
อยาก
ยัง
เห็นเขากองขายเป้าแล่นใส่เลยเพราะยามันเบิด
กินมันจะแซ่บเลยบ่ก่อน
ทำบ่กินเลยเอามาพี่ซะแล้ว
เอาแล้วนะเอาตามที่สบายใจเจ้าอัน
ไปกันช่องข้ามกันอิ่มแล้วกัน
ร่วมบ่
สมอยู่นะ
บ่ได้ส่งแรกเลย
ตัวบ่เจ็บเขียวว่าบ่
มันบ่ได้ส่งเลยจะมันเป็นอะไร
โชคอยู่ว่ากิน
ขึ้นยาก
โอเคอยู่แจ๋ว
ยามันเบิดภาพแล่นไปใส่ก่อน
โอ้ยมองเล็กลิงว่าเหมือนเนาะ ซื้อไว้เลยเบียร์
คือหยัง
มันออกก็ได้วานนี่5 โมงเล็กลิงนะ
มันออกนี้เงินเลย
เออบ่แม่น4 โมงมันออกเล็กลิงอ่ะ2
4 โมง 5 โมง
4 โมง
6 โมง
สามเวลาบ่ไหวดอกบ่มีเงินซื้อดอกโอ้ยพันกี่กันเนาะ
เขาซื้อแต่เล็กแล้ว
เอาซองเล็กเอานักๆดูเดี๋ยวออกไปยังเลยลิง
ไปใช้ดี
ร้านวานออกลิงเลยเนาะ
ว้ายว้าวอันมืออันซอยมือนี่นะ อันนี้เห็นวะ
แม่ไปส่ง
มันไม่ซอยอยู่ด้วยจ้ะ
ไปแม่ไปส่งอ้ายเจ้าไปแม่
ผู้เชื่อมา
ว่ามือนี่นะยุดงานรถมือหางานพิเศษทำว่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวเราเนี่ย
โทรมาตะกี้
ได้ไหม
จัง
เอากันนั่งเงียบแล้วพี่น้อง
นั่งเงียบแล้ว
มาเด้อทางนี้เด้อ
ไปกันเลยเจเด้อ
ทางเนาะ
สองคนนะ
มีแต่ข่อยผู้เดียวเลยลุยยากยากพี่น้องอะ
กำลังน่าจะเนาะนะ
เอาว่าเอาบ่ปานใดเนาะ
มันอาจจะเก็บปักน้ำให้ปัก
หน่อยวัน
เซิร์ฟ
ว่าซ้ายเงียบใจวันนี่ตั้งส่งตั้งส่ง
แน่นะหลายๆอันนั้นอันนี้บอกเซิร์ฟลาวหรือเซิร์ฟฝรั่งห้องเออบอกเซิร์ฟลาวคนลาวห้อง
ก็เสริมกดกุน
เอากู
เริ่มดึกดูชูมี่อ่ะแต่
เอาปนๆกันนะ
รวมๆกันนะเอาสิเห็ดนานพอได้
กินก็ได้
เนาะ
กินก็ได้
ก็ได้มันแซ่บเนาะต้องเก็บมาหลายปั้นกันขนาดนี้เอาพอถุงอีกอันถุงน้อยหนึ่งก็ได้ของยางหนึ่งได้แล้วเนาะเนาะ
นะเดี๋ยว
นี่ไหนวะ
ปลูกขายบ่อีกอันอยู่ค่ายเขาปลูกมากินบ่ดีกว่า
ขายเนี่ยกินเรื่องข้าวทานแบบไปกิน
อาหารเห็ดเองเนาะ
ช่วงฟักลายฟักลาย
จองเลยถั่วแจ่วนี่พี่น้องเอ้ยให้ไปจำเลย
มันจะกินเนมแก่ก่อนนะแก่ปาก
แบ่งกันกินน้ำ
ยาวเกรงใจผู้เบิ่ง
น้ำลายแตกแล้วเนาะ
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ลาไปก่อนนะจ้าฝากช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อยเด้อจ้า
ใส่ลมเทนชิโนเด้อพี่น้องเด้อ
สายลมถิ่นเซโน
ฝากติดตามแน่
แล้วก็อันนั้นช่องพ่อพงขนส่งเด้อพี่น้อง
ขอพงคนส่งน้ำพี่น้องเพิ่นเอาเพิ่นสิมาแวะฮะคันเพิ่นได้ผ่านมาเพิ่นสิมาแวะเพิ่นว่าสินะ มาแวะเด้อ
อย่าลืมกันลาไปก่อนเด้อทางนี้
บ๊ายบายแล้วก็บ๊ายบาย
มันสองช่อง